สำนักงานเกษตรอำเภอกระแสสินธุ์มีความภาคภูมิใจที่นางสาวณัฐธิดา กิ้มแก้ว เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานได้เป็นตัวแทนคัดเลือกผู้สนับสนุนงานดีเด่นระดับเขต เพื่อเข้ารับการคัดเลือกในระดับประเทศประจำปี 2564 โดยมีผลการปฏิบัติงานดีเด่น 3 ปีย้อนหลัง ทั้งด้านงานธุรการ งานสารบรรณ งานบุคลากร งานพัสดุ การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารการคลัง และเป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ทำให้สำนักงานเกษตรอำเภอกระแสสินธุ์ได้รับรางวัลในระดับจังหวัดตั้งแต่ปี 2562 2563 และในปีปัจจุบัน นอกจากนี้แล้วยังได้ปฏิบัติตามหลักการครองตน ครองคน ครองงาน และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ของอำเภอและจังหวัดอย่างต่อเนื่อง โดยมีการปฏิบัติงานดีเด่นในการรื้อถอนบ้านพักของสำนักงานเกษตรอำเภอกระแสสินธุ์ และยังให้ความสำคัญในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของสำนักงานให้มีความน่าอยู่สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ ทำให้สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกคน สำนักงานเกษตรอำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา ได้รับการจัดสรรงบประมาณภายใต้โครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และการเชื่อมโยงตลาด ภายใต้แผนงานโครงการที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กระจายตัวอยู่ในประเทศไทย จำนวน 4 แปลงประกอบด้วย แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันเขาใน แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันรัดปูน แปลงใหญ่ข้าวเชิงแส และแปลงใหญ่ข้าวตำบลโรง ซึ่งแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันอยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการเกษตร และแปลงใหญ่ข้าวอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการข้าว โดยแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกร ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม รวมทั้งมีการเชื่อมโยงเครือข่ายจากภาคต่างๆ ในการบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพ และยกระดับการผลิตไปสู่สินค้าที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ต่อยอดด้านการแปรรูป สร้างมูลค่า และการเชื่อมโยงการตลาดลดต้นทุนการผลิตเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร มีกระบวนการดำเนินงานตั้งแต่การจัดเวทีทบทวนแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน การประชุมคณะกรรมการพิจารณาเห็นชอบโครงการ การประชุมสมาชิก การติดตามให้คำแนะนำ รวมถึงการลงนามบันทึกข้อตกลงขอรับเงินสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา การทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างและการตรวจรับพัสดุ การประชุมคณะกรรมการพิจารณาโครงการระดับอำเภอ และการตรวจสอบบัญชีและเอกสารโครงการ และในปี 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอกระแสสินธุ์ได้ดำเนินโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ย One Stop Service ผ่านศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สดปช. ตำบลโรง อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา เพื่อให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการวิเคราะห์ดินและปุ๋ย ตามค่าวิเคราะห์ดิน ซึ่งเป็นการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้องในปริมาณที่เหมาะสม กับปริมาณแร่ธาตุที่มีอยู่ในดินและความต้องการของพืช เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการผลิต พัฒนาศูนย์จัดการดินปุ๋ย บริหารจัดการธุรกิจ โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร และเกษตรกรในชุมชน โดยผ่านกระบวนการดำเนินกิจกรรม 4 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเทคนิคและการบริหารธุรกิจ แก่สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโรง จำนวน 2 ครั้ง ครั้งละ 30 ราย เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับโครงการ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินและปุ๋ยสั่งตัด การเก็บตัวอย่างดินที่ถูกต้อง กิจกรรมที่ 2 การจัดเวทีเชื่อมโยงเครือข่าย ประกอบด้วยตัวแทน สดปช. สปก. และเกษตรกรทั่วไปจำนวน 2 ครั้ง เพื่อวางแผนเชื่อมโยงเครือข่าย จัดทำแผนปฏิบัติงาน การให้บริการของ สดปช. กิจกรรมที่ 3 จัดหาวัสดุอุปกรณ์และครุภัณฑ์ ชุดตรวจวิเคราะห์ดิน แม่ปุ๋ย 3 สูตร เครื่องผสมปุ๋ยจำนวน 1 เครื่อง กิจกรรมที่ 4 ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน คำแนะนำในการจัดการดินและปุ๋ยเบื้องต้น โดยสำนักงานเกษตรอำเภอกระแสสินธุ์มีความมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พึ่งพาตนเองได้ ชุมชนมีความมั่นคง ยั่งยืนด้านอาชีพการเกษตรในอนาคตและตลอดไป